การตัดสินใจแค่ครั้งเดียวอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลคำพูดนี้เป็นของโทนี่ โรบินซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้โอป้าก็นำมาฝาก 6 แนวคิด อยากเปลี่ยนชีวิตจะต้องกล้าตัดสินใจไปฟังกันครับ ข้อ 1 พลังแห่งการตัดสินใจ อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตจะต้องกล้าตัดสินใจ การตัดสินใจเป็นเรื่องยากที่สุดที่เราจะไม่ทำไม่ว่าการตัดสินใจนั้นจะเป็นเรื่องใดก็ตามในชีวิต แม้แต่เรื่องเล็กๆที่เราจะต้องตัดสินใจ บางครั้งเราก็อาจจะยังลังเล ยิ่งถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆ ที่ยากที่จะตัดสินใจ เราก็ยิ่งกลัว ลังเล สงสัย และบางครั้งจะต้องใช้เวลา บางครั้งในที่สุดเราก็ไม่อาจจะกล้าตัดสินใจได้ และปล่อยให้โอกาสดีๆในชีวิตผ่านไปอย่างน่าเสียดายครับ คำถามก็คือเราจะมีโอกาสดีๆในชีวิตได้อย่างไร ถ้าเราไม่กล้าตัดสินใจเปิดรับมัน งานใหม่ธุรกิจใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ ชีวิตใหม่ๆ และแน่นอนว่าคนเรามีโอกาสหลายครั้งในชีวิต แต่โอกาสจะมีค่าก็ต่อเมื่อเรากล้าตัดสินใจอย่างแน่วแน่และเด็ดขาด ถ้าเราไม่กล้าตัดสินใจ เราย่อมพลาดโอกาส หรือว่าสูญเสียโอกาสเหล่านั้นไป ยิ่งถ้าเราไม่มีโอกาส เรายิ่งต้องกล้าตัดสินใจ เพื่อจะสร้างโอกาสให้กับตัวเอง คนที่กำลังเบื่อหน่าย หรือว่าไม่พอใจชีวิตที่เป็นอยู่ และอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง คุณจะต้องเข้าใจว่าจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ใช่โอกาส แต่คือการตัดสินใจ สมมติว่าเราอยากได้งานใหม่ที่ดีกว่า เราอาจจะต้องนั่งรอไปอีก10 ปี เพราะไม่มีใครมาเสนองานนั้นให้ แต่ถ้าเราตัดสินใจออกไปหางานนั้นด้วยตัวเอง นั่นก็คือการสร้างโอกาสให้กับตัวเอง หรือว่าถ้าจู่ๆมีคนมาเสนองานใหม่ที่ดีกว่าให้เราทำ แต่เราไม่กล้าตัดสินใจทำ นั่นหมายถึงเรามีโอกาส แต่ถ้าเราพลาดมันไป เพราะเราไม่กล้าตัดสินใจ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับโอกาสเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับการที่เราตัดสินใจต่างหาก คนที่ไม่มีโอกาสสามารถตัดสินใจสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้ ส่วนคนที่มีโอกาสก็ต้องตัดสินใจเปิดรับโอกาสนั้น แต่ในชีวิตนี้มีกี่ครั้งที่เราทำเช่นนั้น กี่ครั้งที่เรากล้าตัดสินใจจริงๆ เพราะรู้ว่ามันคือโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราให้ดีขึ้น และกี่ครั้งที่เราไม่กล้าตัดสินใจ อย่าลืมว่าการตัดสินใจเพียงครั้งเดียวอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไปได้ตลอดกาล สิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดว่าเราจะทำอาจทำให้เราได้รับสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดว่าเราจะได้รับในชีวิต ดังนั้นจงกล้าตัดสินใจ แม้ความไม่แน่นอนของสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าอาจจะน่ากลัวสำหรับคุณ แต่เชื่อเถอะว่าความแน่นอนของสิ่งที่จะเป็นเช่นเดิมตลอดไปนั้นน่ากลัวยิ่งกว่า ข้อ 2 ถ้าคุณทำในสิ่งที่เคยทำ คุณก็ย่อมได้รับในสิ่งที่เคยได้รับ การกระทำไม่เปลี่ยน ผลลัพธ์ย่อมไม่เปลี่ยน การที่บางสิ่งบางอย่างในชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงไปได้นั้น จะต้องเริ่มจากการที่บางสิ่งบางอย่างที่เราทำเปลี่ยนแปลงไป ไม่มีทางที่เราจะเป็นคนเดิม ทำตัวแบบเดิม ทำสิ่งเดิมๆอย่างที่เคยทำมาตลอดชีวิต แล้วชีวิตเราจะเปลี่ยนไปได้ แถมยังมีแนวโน้มที่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะแย่ลง เพราะนิสัย พฤติกรรม และการกระทำสู่ความล้มเหลว นับวันจะยิ่งส่งผลมากขึ้น เพราะการกระทำไม่เคยเปลี่ยน ชีวิตจึงไม่เคยเปลี่ยน และคนที่ไม่เคยคิดที่จะปรับปรุงตัวเอง ย่อมได้รับผลลัพธ์ที่ชีวิตส่งมาเป็นบทเรียน เพื่อให้สำนึกซะบ้าง แต่บางครั้งก็อาจจะสายเกินไปแล้ว ที่เราจะเริ่มสำนึกและเริ่มปรับปรุงตัว เพราะเราใช้เวลามาเกือบทั้งชีวิตกับการไม่ใส่ใจความล้มเหลว เมื่อถึงวันที่เราเริ่มใส่ใจมัน เราจึงไม่เคยเหลือเวลามากพอ ดังนั้นถ้าเรารู้ตัวว่านิสัยพฤติกรรม หรือการกระทำบางอย่างของเราทำให้ชีวิตที่ผ่านมานั้นแย่ และชีวิตในทุกวันนี้ของเราก็แย่ และชีวิตในอนาคตของเราก็คงจะแย่ ขอให้เริ่มตระหนักรู้และพยายามปรับปรุงตัวเอง ความเกียจคร้าน เฉื่อยชา ไม่กระตือรือร้น การขาดความพยายาม ขาดความอดทน ชอบผัดวันประกันพรุ่ง ชอบล้มเลิก หรืออะไรก็ตามแต่ ขอให้พยายามเลิกนิสัยเหล่านั้น และเริ่มทำตัวให้แตกต่างจากที่เคยเป็น เมื่อใดก็ตามที่การกระทำของเราเปลี่ยน ชีวิตของเราก็จะเปลี่ยน และรางวัลที่เราจะได้รับจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ ก็คือชีวิตใหม่ที่เราคู่ควรนั่นเอง ข้อ 3 อย่าใช้ชีวิตอย่างขาดพลัง เราทุกคนจำเป็นต้องใช้ชีวิต เพราะว่าเกิดมาแล้วก็ต้องพยายามมีชีวิตอยู่รอด จนกระทั่งลมหายใจจะสิ้นสุด เราสามารถมีความสุขได้มากกว่าการแค่อยู่ไปวันๆ แต่สิ่งที่จะทำให้สิ่งเหล่านั้นเป็นไปได้ก็คือการมีชีวิตที่มีพลัง ชีวิตจะมีความหมายมีคุณค่า และมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีพลัง และพลังที่ว่านี้ย่อมเกิดจากแรงบันดาลใจหรือว่าความปรารถนาอันแรงกล้าของคุณ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับ หรือว่าจะทั้งสองก็ได้ ที่จะทำให้เราเนี่ยมีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนมากขึ้น หากเรามีพลัง จะทำให้เราใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างมีความสุข กระตือรือร้น และมีความสุข และที่มาของแรงบันดาลใจและความปรารถนาอันแรงกล้านั้น ก็อยู่ในตัวของเราเอง ลองถามตัวเองสิว่ามีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกมีแรงบันดาลใจบ้าง เราเคยเห็นใครที่ประสบความสำเร็จ สร้างสรรค์สิ่งที่ยอดเยี่ยม หรือทำบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และอยากจะทำให้ได้อย่างเขา หรือในตัวเราก็มีความปรารถนาอันแรงกล้า ที่จะทำสิ่งใดที่เรารัก ชอบ หลงไหล หรือว่าอยากทำสิ่งใด มันไม่ยากที่เราจะค้นพบคำตอบจริงไหมครับ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราอยากจะทำ หรือว่าค้นพบเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เราแค่ต้องเริ่มต้นค้นหามันอย่างจริงจัง อย่าใช้ชีวิตไปวันๆอย่างขาดพลังและขาดเป้าหมาย เพราะถึงแม้เราจะยังมีชีวิตอยู่ ก็คงไม่ต่างอะไรจากคนที่ตายไปแล้ว คนส่วนใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จนั้นไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาขี้เกียจ แต่เพราะว่าพวกเขาไม่มีเป้าหมายที่คอยสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองมากพอ ดังนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ขี้เกียจแต่ว่าเราแค่ขาดพลังลองเริ่มจากการตั้งเป้าหมายจากแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ถ้าเรายังไม่มีเป้าหมายแต่ถ้าเราเนี่ยมีเป้าหมายอยู่แล้วแต่เป้าหมายนั้นยังขาดพลังลองตั้งเป้าหมายที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เราได้ให้มันมากขึ้นให้ใหญ่ขึ้นให้แน่ใจว่าสิ่งนั้นก็คือสิ่งที่เราพร้อมและสามารถที่จะใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่เพื่อมันใช้เวลาทั้งหมดเพื่อมันและเป้าหมายนั้นจะทำให้เรามีพลังมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อครับ ข้อ 4 เราไม่เคยล้มเหลวถ้าเราไม่คิดเช่นนั้นคนที่ประสบความสำเร็จบางคนได้สอนแนวคิดที่ดีมากๆสู่ความสำเร็จ ทุกสิ่งที่เราทำไม่มีคำว่าล้มเหลวมีแต่คำว่า feedback หรือว่าผลลัพธ์ถ้าเราทำบางสิ่งไม่สำเร็จแล้วตัดคำว่าล้มเหลวออกไปจะเหลือแค่คำว่าผลลัพธ์อย่างเช่นผลลัพธ์ไม่ได้ออกมาอย่างที่เราคาดหวังผลลัพธ์แย่กว่าที่เราคาดหวังไว้นิดหน่อยผลลัพธ์ยังไม่ดีเท่าที่เราต้องการหรือว่าผลลัพธ์ยังดีกว่านี้ได้ลองพูดประโยคเหล่านี้กับตัวเองแทนที่จะพูดว่าฉันล้มเหลวแล้วถามตัวเองว่าเรารู้สึกอย่างไรกันแน่เราจะไม่รู้สึกว่าเราล้มเหลวเราจะแค่รู้สึกว่าต้องพยายามอีกหรือว่าลองมันใหม่อีกครั้ง ความจริงก็คือความล้มเหลวเป็นเพียงแค่ความคิดคนที่คิดว่าตัวเองล้มเหลวไม่ว่าเขาจะทำบางสิ่งออกมาดีหรือว่าไม่ดีเล็กน้อยหรือว่ายิ่งใหญ่หรือว่าทำสำเร็จได้ในสายตาคนอื่นเขาก็ยังล้มเหลวอยู่ดีส่วนคนที่คิดว่าตัวเองไม่เคยล้มเหลวแม้เขาจะทำบางสิ่งที่แย่กว่าไม่สำเร็จเขาก็ยังไม่ล้มเหลวเพราะคำว่ายังไม่สำเร็จกับคำว่าล้มเหลวนั้นต่างกัน ยังไม่สำเร็จหมายถึงเรายังมีโอกาสและมีความสามารถที่จะพยายามทำต่อไปจนสำเร็จได้แต่คำว่าล้มเหลวหมายถึงเราไม่มีโอกาสแล้วและไม่มีความสามารถอีกต่อไปทุกอย่างจบและสิ้นสุดแค่นี้นอกจากว่าคนที่คิดว่าล้มเหลวแล้วแต่ยังพยายามและลองใหม่ได้อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งครับอย่างไรก็ตามความคิดที่ว่าเราล้มเหลวก็ไม่ใช่ความคิดในแง่บวกที่จะช่วยให้เรามีพลังเท่ากับความคิดที่ว่าเราแค่ยังทำไม่สำเร็จอยู่ดีก็แค่ลองใหม่ จริงๆแล้วมันเป็นความคิดที่น่าสนใจมากที่เราจะเรียกความล้มเหลวทุกครั้งว่าเป็นผลลัพธ์ มันคือสิ่งที่ทุกคนที่อยากจะประสบความสำเร็จควรจะทำและฝึกทำให้เข้มงวดเพราะคนเราอาจจะยอมรับความล้มเหลวได้ไม่กี่ครั้งนักในชีวิต แต่เราสามารถยอมรับผลลัพธ์ได้อย่างไม่มีขีดจำกัด เพราะทุกสิ่งที่เราทำย่อมมีผลลัพธ์และย่อมเป็นไปได้ทั้งผลลัพธ์ที่ดีและผลลัพธ์ที่แย่ เราทุกคนเตรียมตัวยอมรับผลลัพธ์ของทุกสิ่งอยู่แล้วแต่เราส่วนใหญ่ไม่ได้เตรียมตัวไว้สำหรับความล้มเหลวดังนั้นตัดคำว่าความล้มเหลวออกไปจากชีวิตเลยเหลือไว้แค่คำว่าผลลัพธ์แล้วรอดูว่าความรู้สึกและท่าทีตอบสนองที่เรามีต่อความล้มเหลวนั้นจะแตกต่างไปจากเดิมอย่างไรครับ ข้อ 5 อย่าเสียเวลาหลีกเลี่ยงที่จะแก้ปัญหา ปัญหามีอยู่2ประเภทก็คือ ปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อให้เราแก้ และปัญหาที่เราไม่สามารถแก้ได้ และจำเป็นต้องปล่อยวางกับมัน แต่ส่วนใหญ่แล้วปัญหาที่เกิดขึ้น เราย่อมสามารถแก้ไข จัดการ หรือว่าทำอะไรสักอย่างกับมันได้ มันจะต้องมีทางออกเสมอและวิถีทาง แม้จะเป็นวิธีการที่ยากก็ตาม มีอุปสรรค หรือเป็นวิธีที่เราไม่อยากจะทำ แต่เราก็ต้องยอมรับและยอมทำ เพราะไม่อย่างนั้นก็คงไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาครับ แน่นอนว่าไม่มีใครอยากจะมีปัญหาหรอกในชีวิตนี้ แต่เราจะต้องเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ปัญหาจะต้องเกิดขึ้นในชีวิตคนเรา บางครั้งเราอาจจะรู้สึกข้องใจว่าทำไมปัญหานั้นต้องเกิดขึ้นด้วย หรือรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับชีวิต เพราะมันไม่ใช่ความผิดของเรา แต่เป็นความผิดของใครหรืออะไรก็ตามแต่ แต่ถามว่าการโยนความผิดให้คนอื่นหรือสิ่งอื่น แม้จะเป็นเรื่องจริงนั้นก็ตาม แต่มันไม่เคยช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยจริงไหมครับ ถึงแม้เราจะไม่ยอมเอาตัวเองเข้าไปมีส่วนรับผิดชอบ หรือว่าเมินเฉยกับปัญหานั้น สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ยังคงเป็นปัญหาของเราอยู่ดี และมันก็ยังคงอยู่ในชีวิตเรา ไม่มีใครที่จะช่วยให้ปัญหานั้นจบลงได้ นอกจากตัวเราเอง ที่จำเป็นต้องเผชิญหน้า รับผิดชอบ ยอมรับ และแก้ปัญหานั้นให้จบไปด้วยตัวเอง ในชีวิตนี้เราไม่สามารถหาเหตุผลให้กับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ว่าทำไมปัญหามันจึงเกิดขึ้น แต่ที่แน่ๆ เมื่อปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้องรับผิดชอบมัน เผชิญหน้ากับมัน และแก้ไขมันให้ผ่านพ้นไป ชีวิตไม่เคยยุติธรรมกับใครไปมากกว่าใครหรอกครับ เราทุกคนต่างก็เจอสิ่งที่ไม่ยุติธรรม สิ่งที่ไม่คาดคิด และสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นด้วยกันทั้งนั้น แต่สิ่งสำคัญก็คือ ชีวิตไม่เคยหยิบยื่นปัญหาที่ไม่มีทางออก หรือทางแก้ให้กับเรา ถ้าเราตัดสินใจคิดจะลุกขึ้นมารับผิดชอบปัญหา ยอมรับทุกอย่างจะต้องผ่านไปได้ และผ่านไปได้ด้วยดี และความจริงแล้วปัญหาของเราก็คือ การไม่ตัดสินใจยอมแก้ปัญหา หรือว่าหลีกเลี่ยงที่จะแก้ปัญหานั่นเอง ที่ทำให้เราเสียเวลาชีวิตอยู่แบบนี้ และทำให้ชีวิตมันยากขึ้นทุกที ถ้าเราพร้อมและยินดีที่จะรับผิดชอบทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ชีวิตเราก็คงจะง่ายขึ้นกว่านี้อีกเยอะจริงไหมครับ ข้อ 6 ผู้นำที่แท้จริงไม่ได้สร้างผู้ตาม แต่เขาจะสร้างผู้นำ หน้าที่ของผู้นำไม่ใช่แค่นำคน แต่ต้องสร้างคน เราทุกคนล้วนอยากจะเป็นผู้นำ มีน้อยคนนักที่อยากจะเป็นผู้ตามคนอื่นไปตลอดทั้งชีวิต แต่คนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ได้พยายามที่จะผลักดันตัวเองขึ้นไปสู่การเป็นผู้นำ เพราะรู้ดีว่าการเป็นผู้นำนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย มันไม่ใช่แค่ตำแหน่งหน้าที่ที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกยิ่งใหญ่ได้ แต่สิ่งที่ต้องมาควบคู่กันก็คือ หน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่เราจะต้องทำ แบกรับ รับผิดชอบ แม้บางคนจะก้าวขึ้นไปเป็นผู้นำก็ยังไม่ใช่ผู้นำที่ดีมากพอ และก็ยังมีหลายสิ่งที่จะต้องเรียนรู้ด้วย ไม่ว่าการจะรับผิดชอบและการทำงานของตัวเองอย่างมีศักยภาพที่สุด การทำงานร่วมกับคนอื่นให้เกิดผลที่สุด การนำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี การสร้างแรงกระตุ้น แรงบันดาลใจ การดึงศักยภาพสูงสุดในตัวผู้อื่นออกมา และที่สำคัญที่สุดก็คือการสร้างคน มีผู้นำหลายคนที่ไม่เข้าใจว่าหน้าที่ของผู้นำไม่ใช่เพียงแค่การนำคนอื่น และสอนให้คนอื่นเป็นผู้ตาม แต่คือการนำคนอื่น และสอนให้คนอื่นเนี่ยเขาเป็นผู้นำด้วย ผู้นำที่ยิ่งใหญ่หลายคนในโลกได้สร้างผู้นำที่เก่งๆขึ้นมากมาย เพราะวิสัยทัศน์และเป้าหมายในการสร้างคนของพวกเขา ผู้นำเหล่านี้ไม่ได้พอใจที่เห็นคนอื่นเขาเป็นผู้ตาม แต่พวกเขาภูมิใจที่เห็นคนอื่นเรียนรู้แบบอย่างจากพวกเขา และสามารถกลายเป็นผู้นำได้ ผู้นำเหล่านี้ไม่เคยคิดว่าเราจะสอนให้คนอื่นฉลาดขึ้น เก่งขึ้น พัฒนาขึ้นและเติบโตขึ้น เพื่อจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จ แต่เพื่อช่วยให้ตัวพวกเขาประสบความสำเร็จต่างหาก และนั่นคือความเป็นผู้นำที่แท้จริง ที่ทำให้พวกเขายิ่งประสบความสำเร็จและยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นใครก็ตามที่เป็นผู้นำหรือว่ากำลังคิดจะเป็นผู้นำขอให้จำหลักคิดของบรรดาผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกไว้ว่า หน้าที่ของเราไม่ใช่แค่การนำคนแต่คือการสร้างคน ถ้าเราจะสอนให้คนอื่นทำงาน จะต้องสอนให้เขาทำงานอย่างผู้นำไม่ใช่ผู้ตาม ถ้าเราจะสอนให้คนอื่นคิด ต้องสอนให้เขาคิดอย่างผู้นำไม่ใช่ผู้ตาม และถ้าเราอยากจะเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จ เราจะต้องสร้างผู้นำไม่ใช่ผู้ตาม ผู้นำคนใดที่สามารถสร้างคนได้ เขาจะไม่ใช่แค่ ผู้นำที่ประสบความสำเร็จ แต่จะเป็นผู้นำที่มีคุณค่า ได้รับการยกย่อง และยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว 10x Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน 16 ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง 10x Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว 3 โปรเจกต์ก่อน ก็คือ 10x Go 10x Wealth แล้วก็ 10x Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ 10x Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ 10x Go สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที 10x Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ 10x Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด 21 วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน QR code นะครับ หรือว่าทัก Line ID ตามนี้ได้เลยครับ